สวัสดีครับ
สวัสดีมากมายครับ
สวัสดีก่ายกองครับ
พบกันแล้วครับกับรายการเวทีทอง
เวทีทอง
ทุกวันอาทิตย์ครับเวลาบ่ายโมงสิบห้าครับทางช่อง Workpoint กดเลขยี่สิบสามเจอกันตรงนี้ก็เลยที่เดียวเชียวอ่า
แน่นอนนะฮะวันนี้เราจะพูดคุยเกี่ยวกับหัวข้อเรื่องปัญหาโลกแตกเลยพี่แจ๊ด คือปัญหารถติดในกรุงเทพนั่นเอง
บางทีมันหงุดหงิดนะเรื่องรถติดเลยนะ
อันนี้เรื่องจริง
แก้ยังไงก็ไม่หาย
คือสมมุติว่าเราแก้ไม่ได้เราต้องหาวิธีอยู่กับมันให้ได้
อืมใช่
รถติดเรามีวิธีแก้เบื่ออย่างไร
อ่า
อ่ะสมมุติอย่างพี่แจ๊ดอย่างนี้มีวิธี แก้เบื่อยังไงเวลานั่งอยู่บนรถ
อ่ะวิธีอย่างแรกเนี่ย
อืม
อันนี้บอกไว้ก่อนเลยว่า เปิดเพลงช้าๆเปิดเพลงชิลๆเปิดบอสซ่าได้เปิดเพลงสากลนุ่มๆได้จะดีมาก
ครับ อืม
ถ้าถึงรถมันติดอากาศมันร้อนๆอย่างนี้เปิดเพลงแบบเร็วๆแรงๆแบบพวกแนวแบบนูเมทัลนู่นนี่นั่นมันน่ารำคาญใช่ปะล่ะพางุนหงิดเข้าไปใหญ่เลย
อ่า ครับก็คือวิธีการของพี่แจ๊ดก็คือเบื่อเบื่อก็ฟังพงฟังเพลง
ใช่
ลองฟังวิธีของแขกรับเชิญเราบ้างไหม
อ่าดีดีฮะดีฮะดีฮะอ่ะ
แขกรับเชิญคนแรกเป็นใคร
คนนี้นะคะคือตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่ในวงการดีเจ นะครับผมอ่ะถ้าพร้อมแล้วนะฮะคนนี้เนี่ยบอกเลยว่า สายอาชีพเดียวกันที่เป็นเด็กรุ่นหลังนี่เลยเขาว่าอาเจก
ครับ
นะครับผมอ่ะเพราะเขามีเชื้อจีนไงครับผมถ้าพร้อมแล้วพบกับดีเจโป้ง
อาเจก ครับผม แปะโป้งเนี่ย
ครับ
สมัยที่ผมเป็นเด็กอะคือเขาคือเทพหน้าปัดผมฟังแปะตลอด
โอ้มีรสนิยม
ตั้งแต่สามแยกปากหวาน
มีรสนิยม
ร้อยเสียงทำได้ทุกเสียง
เฮ้ย
เฮ้ยจะบ้าเหรอ
อันนี้เรื่องจริง
เอางี้แบบว่าคุยคุยเกี่ยวกับพวกแก้ปัญหารถติดอะไรอย่างเงี้ยเวลา
เออ
อ๋
เออ
เรามี
อ
วิธีรถติดอ่ะ
จะทำยังไงให้แบบว่าทั้งตัวเองแล้วก็คนรอบข้างเนี่ยรถคันข้างๆเนี่ยรู้สึกอารมณ์ดีไปด้วยใช่ไหมก็จริงๆแล้วเนี่ยผมว่ารถมันไม่ติดนะเราไปคิดกันเอง
อ่า อ่าทำไมฮะ
เพราะว่ามันเว้นคันละหน่อยฮะ
อ่ามันไม่คันละหน่อยแต่มันไม่ได้ติดกัน
ใช่ มันไม่ได้ติดกัน
อ่า
มันเว้นกันละหน่อย
อ่าเชิญเลยครับ
เดี๋ยวสิ ไม่ใช่ติดอย่างนั้นหมายถึงติดไฟแดง
อ๋อติดติด
อ่า
รถมันเยอะ
ไม่ขยับไม่ขยับ
ใช่
อ่าทำไง
ปัญหารถติดเนี่ยนะฮะคือเอ่อเราก็อย่าไปหงุดหงิดกับมันแล้วก็ฟังคลื่นวิทยุที่แบบเปิดเพลงดีๆแต่ถ้าสมมุติว่าเราหงุดหงิดจริงๆ
อืม ครับ
ทำคัพเค้กอ่ะแล้วก็รถติดปุ๊บเราเดินออกไปขายอ่า
อืม อืมเออ
อ๋อทำธุรกิจไปด้วยระหว่างรถติด
เราเดินออกไปขายทำธุรกิจไปด้วยทำธุรกิจไปด้วยใช่บางคนนี่ดูหมอได้เลยนะดูลายมืออย่างเงี้ยได้เลย
ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
ไม่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
มันติดนานขนาดนั้นเลย
นานฮะคุณ
อ๋อดูลายมือได้
ได้
พูดไปเรื่อยนะแปะนะ
พูดไปเรื่อยเราอ่ะเออครับผมพี่โป้งเคยมาแล้วนะ
เคยมาแล้ว
ครับผมอ่ะพร้อมแล้วเชิญเลยครับ อ่ะมาพบกับคนที่สองเป็นดีเจเหมือนกันคนนี้เป็นโอ้โหดีเจ
ครับผม
เก่งนะพูดก็เก่งแสดงก็ได้
อืม ใช่
ทำอะไรทำได้หมดถือว่าเกิดมาเป็นศิลปินจริงๆ
ครับผม
นะครับผมถ้าพร้อมแล้วพบกับดีเจบูม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดี
ยอดนะ
ะ
คนนี้เนี่ยก็โอ้โหถือว่าเห็นเห็นบ่อยสุดใน
ทำไมคุณ
Workpoint แล้วนะ ช่วงนี้นะ
คือเขาเป็นเรียกว่าพิธีกรก็เก่งเป็นดีเจก็เก่งเป็นนางเอกก็ได้เป็นบ้าด้วยนะไอ้บูมเนี่ยนะ
อ่า
จริงปะเนี่ย
เออ หนีแพทต้องมาเจอบูมนะครับผมแต่ก็จริงๆว่าเป็นคนไลฟ์สไตล์เดียวกันนะ
เขา อืม
ซึ่งในวงการบันเทิงอะตอนนี้เอาแค่สองคนอะผมว่าแพทกับบูมเนี่ยมีความ
ก็คือเป็นคน
คล้ายกันเลยนะ
เออมีคนทักเหมือนกัน
ที่ไม่ห่วงสวย
แล้วบุคลิกธรรมชาติด้วยไม่ได้ไม่ได้
ใช่
ไม่คือสวยอยู่แล้ว
อ่า
เราทำอะไรก็โอเค
ความมั่นใจนี่ขอซื้อต่อสักครึ่งได้ไหมบูม
จริงๆจริงๆอุ่นอะชอบชอบบูมใช่ไหม
ใช่
ผมชอบบูม
ทำไมถึงชอบ
เราเนี่ยทำงานด้วยกันบ่อย
อ่า
และเราชื่นชอบชื่นชมเขาเขาเป็นคนเก่ง
ครับผม อ่า
ทำงานเก่งแล้วก็น่ารักมีเสน่ห์
อืม
เขามีเสน่ห์มากเวลาเวลาเขายิ้มกว้างๆผมชอบมอง
เพราะอะไร
ผมจ้องฟันเขาอยู่
อ่าและมีวิธีแก้เบื่อไหมเวลาเวลารถติด
รถติดเหรอปกติบุมก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรนะคือทำใจอย่างเดียวทำอะไรไม่ได้
อ่า ก็ปล่อยอย่างนั้นไป
ก็ปล่อยอย่างนั้นไปนั่งฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยเออธรรมดาใช่
อ่าแต่ฟังเพลงมันช่วยได้
อืม
นั่งฟังเนี่ย เก้าสิบห้าจุดห้า
เอาอีกแล้วโปรโมท
อ่า
อืมฮิสเก้าห้า
คืนตัวเองแล้ว
แล้วเราฟังขึ้นอะไร
เก้าสิบแปดจุดห้า
อ่า
เฮ้ยเขาเก้าห้านู่นเก้าแปดเราขึ้นอะไร
อ้าวขึ้นไอ้เก้าหนึ่งไงลงสะพานพุทธอะไร มึงมึงเคยนั่งคิดไหม การที่การที่มึงมีความสุขในความทุกข์คนอื่นมันมันไม่ได้มีความสุขเสมอไปนะเว้ยแล้วเก้าหนึ่งไปลงสะพานพุทธหรือเปล่ากูก็ไม่รู้ แต่พอกูเล่นเสร็จแล้วกูนึกว่าอ๋อสายแปดนี่หว่ามันลงสะพานพุทธ แต่กูก็ต้องเล่นพรวดพลาดไปให้มัน อ่ะขอบคุณน้องบูมด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เคยมาแล้วนะ
ใช่ นี่ให้กลับแล้วเหรอ
อ่ะ ยังยังยัง
ยังยังทางนี้ทาง
อ๋อยัง
บ้า
นี้บูม
ไม่ได้เล่นอะไร
กลับเร็วจังอ่ะเชิญเลยครับ
อ๋อเหรอ
ต่อไปคนนี้
ครับ
ผมอ่ะผมมาบอกตรงว่าผมเคยชื่นชอบผู้ชายคนนี้มาก
อืม
ปัจจุบันนี้เขาก็ด้วยความสามารถของเขานะทำให้เขาแบบยังยืนหยัดตรงนี้ครองเข็มขัดแชมป์ในการเป็น
ครับ เป็นพระเอกเป็นนักแสดงคุณภาพ
พระเอกดารา ถูกต้องครับผมอ่ะถ้าพร้อมแล้วนะครับพบกับคุณไผ่พาทิตย์ครับ
สวัสดีครับ แม่
คนนี้นะบอกเลยนะว่าถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นรุ่นแบบ สมัยก่อนเป็นดัชชี่นะพี่ใช่ไหม
ใช่
ยุคนั้น
ผมเคยเล่นละครกับคุณ
ใช่ใช่ ถือว่าเป็นยุคแบบยุคดัชชี่อ่ะแล้ว
ใช่
แล้วความหล่อของพี่ไผ่เนี่ยยังอยู่นะ
แจ็คก็หล่อขึ้นนะ
ฮะ
หล่อกว่าแต่ก่อนเยอะ
ยังไม่ได้เห็นถอดแว่น
เฮ้ย
เอ้ย
ซีชัดๆซีอุ้ย
ซีสิวัตร
มึงยังหามาได้เนาะสี่อุย
โอ้ขยี้ยาวเลยอ่ะ
ได้ได้ได้ ได้ครับ
เข้าเรื่องเลยนะครับพี่ไผ่ปกติแล้วมีวิธีการแก้เบื่อยังไงเวลารถติดพี่
อ่า
อืม
ดูดูดู YouTube ครับ
เปิด YouTube ดูแก้เบื่อปกติดูอะไรใน
อืม
YouTube
ใช่แล้วแต่ว่าช่วงนั้นต้องทำการบ้านเรื่องอะไร
อืม
อย่างอย่างอย่างเมื่อเมื่อเช้ามานี่นี่ดูเวทีทองก่อนเลย
ครับ
อ๋อเหมือนว่าเดี๋ยวนี้มันหาดูง่ายไงใช่ไหม
ใช่เราดูรีรันได้ไง
อ่าอ๋อสมมติจะไปรายการนี้ก็ดูนี่ว่ารายการเขาเป็นยังไง
อ่า ใช่ อย่างแต่ตอนนี้ศึกษาเรื่องถ่ายรูปเราจะดูเรื่องเกี่ยวกับการถ่ายรูปใน
อ่าฮะ อ่า
เทคนิคต่างๆครับ
อ่ะโอเคนะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
ครับผม
ครับ นี่แหละพี่แจ๊ด
อ่ะ
ก็คือวิธีการแก้เบื่อที่แตกต่างกันไป
ครับผม
สำคัญที่สุดนะครับก็คือเวลารถติดเนี่ยอย่ามัวแต่เล่นมือถือไม่งั้นอาจจะเกิดอันตรายบนท้องถนนได้
ฮะ ครับ
มีสติเมาไม่ขับด้วยนะครับพวกเราเป็นห่วงจากเวทีทอง
ครับผม
นะเดี๋ยวช่วงหน้าพวกเรามาเล่นเกมกันมาลุ้นกันว่าใครจะได้เข้าไปชิงทองกับเราครับพักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมากับเวทีทอง
เวทีทอง
สองพยางค์ซาไลพร้อมแล้วเริ่มครับ
สมัคร สมัครอ่ะลืออ่ะลือสมัครให้ว่าหน่อย ลาอะไรวะ